ไงเนี่ย
ฮัลโหล
ไหวไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ที่นี่ที่ไหน
มาทำอะไรกัน
คุณไม่รู้แล้วใครจะรู้เนี่ย
อัดวิดีโอ
อันนี้คือวิดีโอป่ะเนี่ยนี่คือวิดีโอป่ะพี่เด็ก
ไม่เอา
วิดีโอโอเค
ดูดูดู
ไปทางไหนด้วยถามแล้วด้วย
ฮัลโหล มาทำอะไรกันคะชาวเซล่า
ดูสภาพหัวค่ะ
มาทำอะไรกันคะ
มาทำเซล่าสัญจร
โอเค แล้ว
สัปดาห์
หาตัวแทนอยู่แถวแก่งกระจาน
หาตัวตัวตัวแทนอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่
เพชรบุรี
แก่งกระจานค่ะ
นิดเดียวจังหวัดอะไร
ซี โอเขาเรียกอะไรซีโอสัญจร วันนี้มาประชุม
ด้วยเที่ยวด้วย
เที่ยวด้วย
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า เพราะความสวยคือความสุข
เปิดไว้เพียงหัวใจ
ใส่ กระเป๋า ก้าวออกไป มีเวลาให้หัวใจกับสายลม ได้ทักทาย
เปิดโอกาสให้แสงแดดและร่างกายได้พบกัน
อากาศไทยเทความเศร้า ความทุกข์ระเหยเป็นควัน
ปล่อยความคิดล่องลอยสักวัน
This is the vacation time เวลานี้ฉันมี ความหมาย เรื่องชีวิตช้าๆแล้วพักผ่อนเรื่องความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time
เอนกายทิ้งตัวหายไป ในหลุมอากาศ
สู่จักรวาลที่สองเราปลอดภัยจากทุกสิ่ง
เต็มไปด้วยความรู้สึก สบายเมื่อได้พักพิง
โอสวรรค์มีอยู่จริง This is the vacation Time เวลานี้ฉันมี ความหมาย ลืมชีวิตจะช้า พักผ่อนลืมความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time. This is the vacation time.
ปล่อยชีวิตจริงๆไป